Bye bye ก่อน The last song. อย่ากลับเป็นคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไปที่จุดหมายมันคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกังวล มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง และช่างมันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้ความงามสู่ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีความหนาวถ้าเธอตามถอยไปฉันคง ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่มีเสียงบอก จะปลอบใจให้เธอหายร้าวรานจะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับลายยามอ่อน คอยอวยพรให้เธอสุขความได้ นิรันดร์ บนทางเดินที่มีความหนาวถ้าเธอตามถอยไปฉันคงเกิน ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่มีใครเสียก่อน จะปลอบใจให้เธอหายร้าวรานจะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับลายยามอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมหวังได้อีกครั้ง วันส่องเป็นแสงสีทอง และจากจะลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์มาดอกไม้แย้มบานให้ความงามสู่ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอส่องเป็นแสงสีทอง มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง Thank you.
ครูแอดพนุทัศน์และวงเดอะสลอครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
และนี่ก็คือความสนุกในค่ำคืนนี้ของเรานะครับ
ขอบคุณ
ค่ะและช่วงนี้นะคะช่วงท้ายแล้วเราจะขอให้นักแสดงนะคะแล้วก็นักดนตรีทุกท่านค่ะขึ้นมาบนเวทีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะได้ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะที่วันนี้มาให้กำลังใจนะคะกันแบบเต็มลานของประตูท่าแพเลยนะคะ
ครับผม เชิญเลยนะครับ
เชิญเลยค่ะ เราจะ
ก็เรา